โอ้ยโอ้โหนึกว่าปลากิน แหม ปลาเนี่ยมันชอบออกแรงตอนนี้ ปลาวิ่งแบบนี้ สบายชัดๆ หนีคนเขาหนีคนเขา มานี่
เฮ้ยอย่ามาพานคันนี้ดิ
อย่าไปกวนเขา ตัวอะไร โอ้โหโอ้ย
จีน
จีนลูก
ตัวใหญ่ด้วย ตักเองนะ
ตักเองด้วยเหรอ
ตักเอง ดึงสายเข้ามาอีก เดี๋ยวจะเอาให้ดูตอนขึ้นด้วย เหยียบได้เหยียบได้ข้างล่างเหยียบได้เนอะ
No.
เออข้างล่างเหยียบได้มีคันดินอยู่หน่อย
มาพี่สิน้อง
แรงดี
โอ้โห มาเอ้ย
โชว์หน่อย
ช้าเลย
โอ้โหยกไม่ขึ้นเลย
เมาเปล่าวะ เอ้า อุ้ย น่าดูไหม
ย่อย